สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก
เป๊ปยันลาซิตี้แน่หลังหมดสัญญาที่เหลือเป๊ป กวาร์ดิโอลายืนยันอย่างชัดเจนว่าเขาจะอำลาสโมสรแมนซิตี้อย่างแน่นอนหลังจบภารกิจปัจจุบันที่มีสัญญาเหลืออยู่ 2 ปีถึงปี 2027 พร้อมเปิดใจว่าเขาต้องการหยุดพักจากวงการฟุตบอลหลังจากนี้ เขาได้กล่าวอย่างนี้ว่าผมรู้ดีว่าหลังจบช่วงนี้หรือหมดสัญญากับแมนซิตี้เนี่ยผมจะหยุดแน่นอน มันเป็นการตัดสินใจแล้วและผมตัดสินใจเรื่องนี้มานานแล้วนะ ผมจะลาทีมหลังจากจบช่วงนี้กับซิตี้เพราะผมต้องหยุดพักต้องโฟกัสกับตัวเองกับร่างกายของผมเอง ผมรักฟุตบอลนะ แต่ว่าผมก็ต้องการชีวิตของตัวเองเหมือนกัน นี่นะครับเป็นการกล่าวของเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับที่ได้พูดถึงสัญญาของตัวเองนะครับหลังจากที่จะหมดสัญญาในปี 2027 นะครับว่าหนทางของเขาในอนาคตจะไปยังไงต่อ มาดูข่าวต่อมากุนไม่ฟันธงเป๊ปเสริมแบ็คขวาเพราะอาจพอใจแค่ลูอิสและนูเนสพี่บ่าวออกมาเองนะครับทางด้านเซร์คิโอ อาเกโรตำนานดาวยิงของแมนซิตี้ให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับถึงกระแสข่าวที่เรือใบสีฟ้ากำลังพิจารณาคว้าแบ็คขวาคนใหม่หลังจากที่มีข่าวว่าอยากได้ตัวทางด้านซีโน่ ลิฟาเมนโตจากนิวคาสเซิลนะครับเขาเนี่ยบอกว่าไม่แน่ใจกับซิตี้ว่าอยากจะซื้อจริงหรือเปล่าเพราะว่ามีทั้งลิโก้ ลุอิสแล้วก็รวมไปถึงมาดูเอสนูเนสแล้วเขาได้กล่าวอย่างนี้นะครับบอกว่าผมเห็นข่าวลือเรื่องลิฟาเมนโตแล้วนะแต่ว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่มีอะไรชัดเจนอย่าลืมว่าเป๊ปเนี่ยยังมีลิโก้ ลุอิสในตำแหน่งนั้นและก็เคยใช้มาดิวนูเนสเล่นตรงนั้นเช่นกันซึ่งผลก็ออกมาดีเหมือนกันผมว่ายังเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอยู่ว่าแมนซิตี้จำเป็นต้องเสริมตรงนั้นหรือเปล่าผมบอกได้เลยว่า 50-50 นี่นะครับอาเกโร่นะครับได้ออกมากล่าวเองนะครับพูดถึงกรณีที่เป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับหรือว่าทีมแมนซิตี้เนี่ยต้องการแบ็คขวาคนใหม่พี่บ่าวนะครับได้บอกว่าตอนนี้เนี่ยเชื่อ 50-50 นะครับเพราะว่าแมนซิตี้เนี่ยมีลิโก้ ลุอิสแล้วก็นูเนสที่เล่นในตำแหน่งแบ็คขวาอยู่ลิฟาเมนโตเนี่ยอาจจะเป็นแค่ข่าวลือ นี่นะครับเป็นความคิดเห็นของตำนานของแมนซิตี้อย่างเซอร์จิโอ อาเกโรนะครับมาดูข่าวต่อมาสถิติเผยชัดแบร์โดซิวาของสถิติกลายเป็นนักเตะที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาใช้งานมากที่สุดตลอดอาชีพการคุมทีมโดยลงเล่นให้กับแมนซิตี้ไปแล้วทั้งหมด 407 นัดตั้งแต่ปี 2017 แซงหน้าเควิน เดอบรอยน์ 381 นัดและเอเดอร์สัน 372 นัดอย่างเป็นทางการไล่ตามนี้เลยนะครับอันดับ1นะครับแบร์นาโด ซิลวา 407 เกมอันดับ 2 เควิน เดอบรอยน์เล่นทั้งหมด 381 เกมอันดับที่ 3 นะครับผู้รักษาประตูจากบราซิลเอเดอร์สัน 372 เกมอิงคายกุนโดกันกองกลางจากเยอรมันเล่นไปทั้งหมด 358 เกมคายวอลเกอร์จากอังกฤษ 319 เกมฟิลโฟเดนลูกหม้อสุดที่รัก 319 เกมลาฮีม สเตอร์ลิงปีกจอมพริ้ว 292 เกมจอห์นสโตน 277 เกมโรดี้กองกลางบัลลงดอร์ 265 เกมเฟอร์นันดินโญ่ 244 เกมริยาด มาเรส 236 เกม กาเบรียล เจซุส 236 เกม และลิโอเนล เมสซี่ตอนที่คุมบาร์เซโลนานะครับ 219 เกม นี่นะครับก็คือ 13 อันดับนะครับที่เป๊ป กัวเดียล่านะครับได้เลือกใช้งานลงเล่นมากที่สุดตลอดอาชีพการคุมทีมของเขานะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารทั้งหมดใน EP นี้นะครับ พี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์พูดคุยกันมาหน่อยนะครับ ใน EP นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ